ค่ะ สวัสดีค่ะ จาก ไทยแฮนดี้ ดอท คอม นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ มีคนถามมาเยอะมาก ว่าไหมแบมบูนี้เป็นอย่างไรนะคะ เนื้อไหมเป็นแบบไหนค่ะ วันนี้นะคะ จะมาให้ดูกันนะ ดูใกล้ๆนะคะ เนื้อของแบมบูนี้ผลิตมาจากไม้ไผ่เยื่อไผ่นะคะ จะมีความมันเงาวาวนะคะ แล้วก็ลื่น เนื้อเขาจะนุ่มมากนะคะ การตีเกลียวเส้นนะคะ จะตีเกลียวหลวมๆนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ตีเกลียวหลวมประมาณแปดเส้นนะคะ การตีเกลียวหลวมนี่ก็ก็มีข้อดีก็คือจะทำให้มีความนุ่มนะคะ ถักง่ายเนื้อถ้าหักแน่นเกินไปมันก็จะถักยากก็จะฝืด แต่เนี้ยนะเขาก็จะถักแล้วจะถักดูแล้วนะคะ มันก็จะลื่นๆนุ่มเบาสบายค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าตัวแบมบูเนี่ยที่ว่าเป็นธรรมชาติเนี่ยเมื่อมีการเผาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ดูนะคะ เราจะเผาเนื้อแบมบูกันนะคะลักษณะการเผาไหม้นะคะ จะดูนะคะ จะเหมือนกับการเผาไส้เทียนเลยเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นธรรมชาติอะนะคะ จะมีขี้เถ้านะคะ เห็นไหมคะ ดำๆเนี่ย ลองบี้บี้บี้ดูนะคะ ลองบี้บี้ขี้เถ้าดูนะคะ ค่ะ เมื่อเราเผา ขี้เถ้าที่ที่ได้จากแบมบูนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นผงผงละเอียดเลยนะคะไม่มีส่วนของพลาสติกเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เหมือนเรากับเหมือนเราเผาถ่าน ถ้าหากเราเคยเห็นถ่านนะนะคะ เนื้อมันจะประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะ ได้มาจากธรรมชาติค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ดูใกล้ๆ เป็นเหมือนผงถ่านเลยใช่ไหมคะ ดูใกล้ๆแล้วนะคะ สีดำนี่ก็คือเป็นจากการเผาไหม้ของแบมบูนะคะ เป็นผงถ่าน เมื่อเราจับดูผงถ่านเขาก็จะเป็นแบบธรรมชาติเลยค่ะ หลุดออกมาเลยไม่ไม่เหนียว ไม่ข้นเหมือน ถ้าหากไหมบางชนิดนะคะ มันจะเป็นพลาสติกผสมก็คือถ้าถ้าเผาแล้วมันจะเหนียวติดเลย แต่อันนี้มันเป็นไหมธรรมชาติ มันก็จะเป็นเพียงแค่ผงถ่านเมื่อเผาออกมาค่ะ เราก็ทดสอบการเผาแล้วนะคะ ค่ะ ก็มาดูเนื้อแบมบูกันให้ชัดเจนเลย เพราะว่าบางคนก็มีความสงสัยว่าแบมบูมันเป็นยังไง ลักษณะเส้นสวยไหมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็บางคนก็ถามว่าขนาดเส้นมันประมาณเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งมิลนะคะ เส้นของแบมบูตัวนี้จะหนึ่งมิล แล้วก็ใช้เข็มในการถักใช้เข็มโครเชต์นะคะ ประมาณขนาดเบอร์สองถึง สองจุดสองห้า มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ใช้มนิดอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม มิลนะคะ ก็สามารถที่จะหามาไว้ใช้ถักได้สำหรับการรีวิวทดสอบให้ดูเนื้อไหมของแบมบูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็หากชอบใจยังไง ถูกใจยังไงก็กด Subscribe ไว้ได้นะคะที่ ไทยแฮนดี้ ดอท คอม ของเราค่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยที่ได้ติดตามดูจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ